นี่ก็เป็นถนน เลาะริมโขงอำเภอเชียงคาน ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำโขง ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งลาว ตอนตอนเย็นพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินละ ข้างกันนี้ก็มี แม่กระ ต้นตะเคียน แม่ตะเคียน อยู่ตาม ทางเดินของริมโขงนี่นะ เรามาดูกันก็ความยาวยาวอยู่ของแม่ตะเคียนเหรอ ก็มีมาดูว่าแม่ตะเคียนยาวแค่ไหน แม่ตะเคียนนี้ก็ตั้งอยู่ ตรงสวนสุขภาพ ข้างหน้าไปนิดนึงก็เป็นถนนคนเดินเชียงคานละ นี่ อันนี้ก็คือแม่ตะเคียน อยู่อำเภอเชียงคาน ริมโขงถนนชายโขง นี่ไงร่องรอยการทาแป้งขอหวย ใครอยากได้ก็มาขอเอา อันนี้นะ มาดูกันว่า มีเลขอะไรมั้ง ส่องดูมันมืดมืดหน่อย ได้เลยเนี่ย เห็นเป็นเลขอะไรก็ดูเอานะ ใครอยากได้โชคได้ลาภก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาขอ ขอเลขขอเบอร์ขอหวยหน่อยเด้อค่ะ เผื่อใครมองเห็นเป็นเลขอะไรก็ดู ชัดๆ นะเดี๋ยวดูตรงนี้ให้ ตรงนี้ นี่เห็นเป็นเลขเก้า น่าจะเป็นเลขเก้านะตรงนี้ ลองดูกัน ได้เลขอะไรก็ <coughs> ดู <coughs> แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะ อันนี้คือแม่ตะเคียน ที่ถนนคนเดินเออที่ถนนริมโขงชายโขง ถนนชายโขง อำเภอเชียงคาน ข้างกันนี้ก็เป็นแม่น้ำโขง ที่มองเห็นตรงนู้นก็เป็นฝั่งลาว แม่ตะเคียนก็ตั้งอยู่ตรงนี้ ที่สนามเด็กเล่น ป้ายชื่อแม่ตะเคียนชื่ออะไรยังไม่เจอ ก็เข้ามาหาขอเลขขอเบอร์กันได้ แม่ตะเคียน ท่านจะให้โชคให้ลาภเรา นะมี ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย สวยงาม เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปอ่า ที่แป้งให้